เนี่ยมันจะเอาพ่อแบบนี้แหละ
นะ
อืม
อืมตั้งใจให้หมดนะให้อีกอ่ะ
อืม ต้มเนื้อขมอมลอม
ร้านเดิม
ร้านเดิม
ผมอำลาไปแล้ว
อืมร้านตีกันทานข้าวกัน นี่อร่อย
อู้ไส้ไส้สุดยอดเลยไส้อะ
อืมซื้อมาหลายอันไว้แบ่งให้น้องหน่อย
เอาอันนี้บอกเอาข้าวเจ้าบอก
ไส้อ่อนเนาะลองเบิ่งอะ
เอา จะปิ้งตับให้ลูกเพราะว่าตับกับไก่เพราะว่าน้ำมันกินตับพี่โอมกินไก่จบ
เออ
อืม
ไม่ต้องหลาย
อืม
เอานี่ฮะบัดปิ้งนึ่งแล้วก็อันนี้
อืม ปล่อยน้ำใส่หน้าหรอมั้ง
แล้วเราบอกเขาไปเฮิร์เมิดนั่นละ
อืม
ตรงนี้เออเออเขา
ไม่ได้บอกมันหลายโพด
โนะไงเนาะแซ่บวะ
ไปเบิด ตอนแรกเด้
เอาละ
แรงก็ตอนแรก
มันแดงเลยบ้า
ยอดครับ
ตอนแรกก็เอาไหมมันมีนะอืมอันนี้ของเขา
บ่
แอดมินมาเด้อแอดมิน
มีแล้วครับมีแล้วครับพี่น้องครับลาเข้าแล้วกันครับผมนี่ครับบรรยากาศทานยามทานข้าวกับลุงพลป้าแตนนะครับตอนเช้านะครับท่านนะครับ
อันนี้หยุดบ่ หยุดบ่ไปอีกแล้วเครื่องมืออีกแล้วลาเบิดมือเลยโทรไลน์บอกเลยลาเบิดมือ
เพราะผมว่าง
ที่เลิกกล้องนะ
เฮ้ยตาชาญไปไหน ตามไปไหน
ก็ไปไหนแต่เช้า
ฉันขี่มอไซค์ไป
ฮะ
ขี่มอไซค์ไปไปทางนู้น
ไปนั่งไลฟ์ไหนยังไม่แต่เช้า
ขี่รถออกไปในบ้าน
สวัสดีจ้าที่เป็นช่องย่าที่กกอกนะคะมาตอนเช้า
อืมขมดีเหรอ
ปลา ปลาตัวใหญ่
ผมบอก
สุดยอดเลย
ผมบอก
ขมขม
ผมอมลำ
โนะดูโนะดูโนะดูโนะ
บอกอำลำ
อืมอือหือแก้วแก้ว
อำลำ
คมยังหน่อยแซ่บเลย
นี่ร้านเดิมป้าไง
อืม
ร้านเดิม
ใส่บักนาว
เปื่อยด้วยนะเนื้ออืม
อืม
เกลือด้วย
พอดีแซ่บบ่เปื่อยปานใดพอดีผอยๆ
เจ้าอ่ะ
มันคืออย่างอย่างก็กรอบที่
เอาเลยย่ากินแล้วกินโคตรดักแด้อะไรก็นึ่งผักย่าเมื่อเช้าโอ้ไม่ได้กินข้าวเจ้าบ่น้ำมันต์ยังไม่ติด
นี่ไม่สีข้าวเจ้าป่ะ
ข้าวเจ้าครับข้าวเจ้าไหม
ไม่ไม่
อืมข้าวเหนียวไหม
อืม
โอ้กินข้าวเจ้าข้าวเหนียวกินข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ให้เสียงหยำเงี้ย
อื้อหือมันกรอบ
บ้าข้าวไหม
เอาไหมมันติดใจไหม
ยกอันนี้ปะ
กรอบกรอบ
ข้าวเหนียวพักก็จะไกลเอาก็ปองอืม
ยกอันนี้เอาข้าวเหนียว
ดูเมี่ยงปลานะครับ
เอาสู้เลยบอก
น้ำความไม่เหลือเลย
ตื่นนะโอ้ไม่ตื่น
บ้าตั้งหอยแครงบ้า
พอละเอามันคือที่หลัง
โอเค
โอ้มากินข้าวเหนียวตับไก่นี่เด้อ
ตับไก่เนาะตับไก่หรืออ้วมไม่กินเน
งง ลุงแกเป็นอย่างนี้ครับลุงจะกินข้าวที่หลังตลอดครับลุงก็เลย
ใส่ให้ไปดูมาใส่กางเกงก่อนเดี๋ยวแรก
อืม
เดี๋ยวแปด
ลุงแกกินข้าวที่หลังตลอดครับ
ไม่แปดออกมามันแปดธรรมดา
มันสิปัน
ลุงต้องให้เมียทานก่อน
เนี่ยตื่นเมื่อแท้นี่นะ
มันสิปันเสียแบ่งเหรอ
ให้เมียทานก่อนให้ทหารทานก่อนลุงแกจะทานที่หลังนี่นี่คือลุงพลนะสิ
อองบ่อองบ่
ระวังหำแตก
ลุงแกไม่ได้ไม่ได้ห่วงกินราคานั้น
ไม่ต้องมาหรอกถ้ามาตุ่มเดียวก็ถูกแหละ
เออมัน เมื่อก่อนเห็นไม่ลงคลิปมา
หืม
ใคร
ใส่ในบ็อกเซอร์
ให้แบ่งให้ลงเนาะ
อืม
จ้างบ่ค่อยเห็นเลย
เงียบๆเนาะ
ย้อนเบิ่งในคลิปเอา
อืมเอออร่อยมากครับอันนี้
อืมอืม
ขอบคุณพี่นาทีนะครับ
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ไหนลุงพันธุ์
เอาอันนั้นไหมนาทีเอาไม่เจียวนะ
เจอแม่
เจียวเจียวเจียวของนาทีนะอะไรนะ
บอกบอกครับ
ไม่อันนี้นะ
ไก่ปลาอืม
ใส่ปลา
น้ำเสนอจ่าเอ็มไก่ปลาคั่วกลิ้งใต้อร่อยมาก อืมนำเสนอ
มันแจ่วใช่ไหม
แต่ปลาแห้ง
มันเป็นคั่วกลิ้งแต่ปลาแห้ง
อืม
แต่ปลามันจะเป็นน้ำใช่ไหมล่ะแต่ทำเป็นแห้งแบบมันเก็บได้นานไงอืม
เลนอีโอ อืมให้ไปนอก
อืมอร่อยไหมอืม
ปลากินคือผมเลยต้องจำเกลือก่อน
แมนต้องนัว
ยังนัว
เหรอ
ใช่พี่
โอมก็เหมือนกันโอมกินปลาเผามันจะกินตรงนี้
ถ้าไม่มีเกลือก็เอาน้ำปลามาจ้ำ
เหรอ
อืม เนื้อจะกินทีหลังเพื่อนเลย ต้องกินกระดูกแถวเนี้ย
มันค่อยห่าวเบิด
ทั้งหนังเลย
ผมมันจะชอบกินอย่างเงี้ย
ห้ามห่าวเบิดเก็ดเลย
ทั้งหนังเลย
แม่น
มันชอบกินอย่างเงี้ยโอมอะเนี่ย
อืม
กินกระดูก
อืม
มันมันแน่นอนอะ
มันมันก็จะกินอันนี้หมดก่อนอันนี้หมดก่อน แล้วก็เราก็กินเนื้อทีหลัง
ค่อยๆเรียมค่อยๆเรียม
อืมแต่เนื้อนี่คือหลังสุดเลย
ไม่ไปกินหม้อหมองเลย
ขอให้สุขาลัง ขอให้สุขารู
ขอให้สุขจุกรู
อืม นี
โอ้โหเวลาเวลามากินข้าวกิน
่
เต้น
ปลา
เต้นจ้าขยับเข้ามา ปล่อยน้ำใส่นาให้แน่
เบิดเวียกเบิดงาน
อืมเอ้ย
โฆษณาโฆษณา
อืมแซ่บมากพี่น้องมาครับ พี่น้องครับทุกท่านครับ
อ่ะต้องฟังมันสั่นหน่อย
ปั่นใหญ่เอาไปยัง
อืม
เอาเลยพี่ล่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไก่ไก่ไก่นี่นี่นี่อืมนี่ตรงนี้นี่อร่อยเนี่ยแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
กินปลานัว
อืมดูใจเอ็มบ่าวนกนะครับ
เจาะท้องอย่างเดียว
แล้วก็ลุงพลป้าแต๋นครับทุกท่าน
ได้ผู้หญิงผู้ชายพี่
พอบีมันออกบ่นี่เนาะ
ยังไม่ทราบเลยยังเดาไม่ได้ต้อง
อ๋อ
บ่ผมเนี่ย
อีกสองเดือน
อืม
แต่พี่ชอบผู้ชายไงอยากได้ผู้ชายเพราะผู้หญิงมีแล้วไง
เป็นคู่กันเนาะ
อืมมีคู่กัน
ให้พี่สาวดูแลน้องชาย
ใช่เหรอให้ลูกสาวเลยน้องชาย น้องเชอชอบน้อง
หรืออาจจะเป็นหญิงหญิงก็ได้
เจพัชชอบน้องผู้ชาย
มาลุ้นกันนะครับ กับพี่นาที
อ๋อ พัด
เอาไปให้หมา
ก็อย่าลืมนะครับ
นกนกไปแล้วเนี่ยแต่จะเอ็มเนี่ย
ไม่ยากอืม
โน้ยาก
ครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิป
บ่ยากหัดขับรถนำเขาเด้อ
ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณติดตามคลิปไปก่อนนะครับ
นั่งกดปูดกดปูดแล้ว
เดี๋ยวทีมกุญแจให้เลยครับ
ตัดส้มตัดน้อยไปนั่นขับรถบ่แข็งจักเทื่อ
หัดกลับแม่
ใบขับขี่มียัง
ยัง
ระวังเนี่ย
ไปสอบเลย
โอ้ยขับอยู่ว่านอนมันไปหลายรอบแล้วบ่
เรียนมันเรียน
ไปสอบใบขับขี่
ซุ
และ
เลย
มื้อล่ะ
เมื่อบานสิครับมันแข็งไปทักทีมันจะร้อนนั่นเบิ่งจะเก่งนี่นะมันไปหาขับรถมากก็มาขับรถแค่เรื่อง
แข็งแล้ว
อืมอยู่บ้านซุมื้อ
ขนเขา
เรียนซื้อของ
พามาตัดผมพร้อมเริ่มว่ามาจะดงป่า
แบตเตอเลียนไปนำ
บอกว่าตัดส่งโอมไปเลย
เออ
ม่วน
หลอนหัวสบายเนาะ
มันก็เรียนก็มี
มารอบแรกก็ได้ส่งทหาร มารอบนี้ได้ส่งนักเรียนหมด
เนาะ
เอามันสบายหัวเด้เนาะ
มันเย็นโพดมันยามหนาวเนี่ย
ดูไปดูมาคล้ายๆไทยรถแห่นะตอนนี้
นะ
ครับเพิ่น
วางซาไก่มันนะ
เพิ่นก็บอกว่าจงไว้เฮ็ดทรงนะ
ไทยรถแห่หัวฟูนะ